ชอบชอบนะสามสี่เธอให้ได้แค่ไหน ว่า ให้ได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน
ว่าว่า
ฉันทำเอาแต่ใจ ว่าเธอไม่ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไปเพียงได้มีเธอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไร ก็ยอม โอเคถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับแค่ไหนแค่นั้น
ไหว้สวยๆนะฮะ
ยอมไหมครับทุกคน
ยอมแล้วครับ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ baby
What are you doing here?
นะก็ผมนะ
What are you doing?
I'm here.
Yeah. ครับก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันร้องเพลงพวกเราวันนี้ ทุกคนร้องกันเสียงดังมากขอตบมือหนึ่งตบมือให้ทุกคน
แปะ
แปะ
และสองทีพี่ไทยครับ กองหายไปไหนอะเมื่อกี้
ครับผมแล้วก็ทุกคนครับในฐานะที่ ในที่วันนี้เป็นอลัน Sunday นะครับ เมื่อกี้เหมือนไทยพูดถึงซิงเกิลที่แปดเอ้ยซิงเกิลที่เจ็ดปะ
ครับผมพี่รันครับคุณจะไปแปดแล้วเหรอ
ไปแปะแล้วเหรอ
คุณไปแปดเลยเหรอ
ไม่รู้ นั่นแหละ ผมไม่บอกหรอก
เดี๋ยวเอาสุดเลยเหรอ
ใช่ครับวันนี้วันอาทิตย์ครับคอปเปอร์
อ๋อโอเคครับโทษทีครับ
ครับผมแต่ผมไม่บอกหรอกทุกคนรอติดตามกันเองครับแต่ว่าวันนี้มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะเลยก็คืออีกหลายๆเพลง ของ BUS นะครับผมหวังเชื่อว่าทุกคนอาจจะเห็นมาแล้วบ้างในโซเชียลมีเดียครับแต่ว่า
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่า
ดูของจริงก็ดีกว่าอยู่แล้วสิครับ
อ่า
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีเปอร์นะ
อ่ะ
ไม่มีเป้ยมีกลองไม่เป็นไร
คือคืออ่ะมีเรื่องนึงอยากจะพูด คือเราเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ย week ที่แล้วเนี่ยมีเรามี เอ็ม ซี เป็นพี่หิมใช่ไหมอ่า แต่ว่าที่โคราชเนี่ย ต้องลุ้นนะฮะ ต้องลุ้นนะครับ พร้อมลุ้นไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม โอเคถ้าทุกคนอยากรู้นะฮะขอเสียงต้อนรับให้กับ เอ็ม ซี ของพวกเราครับผม
ดีเจอ๋องงานใหญ่แบบนี้พี่สาว บี เอส คนนี้จะไม่มาได้ยังไงถูกไหมจ๊ะ มันต้องมามันต้องมาเลี้ยงเด็กๆทั้งสิบสองคนแต่ขอรักคนหนึ่งเป็นพิเศษได้ไหม ไม่โกรธกันนะ ไทยพี่อ๋องเอง ไทยบอกพี่อ๋องหยุดเรียกผมดีนะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับรู้อ๋องก็เป็น บี เอส หนึ่งคนนั่นเองนะครับวันนี้น้องๆโชว์ไปสี่เพลงเป็นไง จึ้งไหม เรียกว่ามาเสิร์ฟกันถึงหน้าบ้านที่จินวุค
ครับ
นับครับ
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง สอง
โอเค แบ่งทีมได้เรียบร้อยแล้วเบอร์หนึ่งไปฝั่งนู้นเบอร์สองมาฝั่งนี้จ้ะ ใครหนึ่งใครหนึ่งไปฝั่งนู้นเลย
เมื่อกี้ผมนับอะไรไปนะผมจำไม่ได้
เบอร์สองมาฝั่งนี้ เดี๋ยวใครถามว่าเมื่อกี้ผมนับอะไรไปนะ
มันมีแค่หนึ่งกับสองฮะมันไม่มีสาม
อลันพี่ก็ไม่ได้ช่วยหนูจำลูกหนูนับอะไรอลันนับอะไรไปเมื่อกี้
หนึ่งขอบคุณครับแม่
หนึ่งก็ต้อง หนูพูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณครับแม่
อ่ะ เป็นแม่แม่ เรายินดีเป็นแม่อยู่แล้วถ้าลูกเราหล่อขนาดนี้เราก็คืออวดลูกตลอดเวลานะคะเอาล่ะแบ่งทีมกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องมาเลือกว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดีส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบหนึ่งคนครับทีมละหนึ่งคนครับ
เอไป เอลูกพ่อ
มา หนึ่งส่งใคร เราเป็นนักสู้
ครับผม
บอกเขาไปเลยว่าดวงเราในการเป่ายิงฉุบมันดีขนาดไหน
ผมไม่แพ้อยู่แล้วครับ
บ้านคุณส่งใครครับเบอร์สอง
เอเอครับผม
เชิญครับ คุณ พี่อ๋องจะนับหนึ่งสองสามโป๊ะออกมาเลยนะหรือจะยายิงยาวด้วย
เป่ายิงฉุบไหมครับ
อะไร อ๋อเป่ายิงฉุบ
ได้ได้ไหม
เด็กๆอยู่เล่นอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
ได้เพราะถ้าเกิดตอนพี่เด็กอ่ะจะต้องมียันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอย่างนี้แต่ของหนูเป่ายิงฉุบเฉยๆเอเอ เข้าใจที่พี่อ๋องพูดใช่ไหมลูก
เข้าใจ
โอเคครับพร้อมนะครับ ไป ชนะได้เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง เริ่ม
ดีๆนะ
เป่า
เป่า
แป๊บนึงแป๊บนึง ฉันก็เลยกลัวไปด้วยเลยเนี่ย เป่ายิงฉุบนะ
อ่าโอเคโอเค
หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ก่อนนะครับ ทีมสองครับ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะเล่นเลยหรือคุณจะให้เพื่อนคุณเล่นก่อนแล้วคุณก็รอดูแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยผมกล่าวว่าผมเล่นเลยได้อะผมโชว์ได้คุณจะเล่นก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ
โอ้โหพี่อ๋องพูดซะแบบนี้ เรื่องเล่นหลังครับ
โธ่พ่อ พี่ก็นึกว่าจะเล่นก่อนสรุปให้ทีมหนึ่งเล่นก่อนโอเคทีมหนึ่งเล่นก่อนทีมหนึ่งอยู่ตรงกลางเลยทีมสองแบ่งสามคนไปแปะหัท้ายครับมา
ครับผม อ่า เล่นไงนะ
เดี๋ยวทีมหนึ่งจะเล่นก่อนทีมสองจะมีสามคนอยู่หัวสามคนอยู่ท้ายคอยส่งแล้วก็คอยนับคะแนนให้กับทุกคนนั่นเองนะครับเอาล่ะทีมงานขออุปกรณ์จ้า ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะอุ้ย ตรงนี้เนี่ยเราต้องมาซาวเสียงกันหน่อยหนึ่งขอเสียงกองเชียร์ทีมหนึ่งจ้า ทีมสองอย่าไปยอมแพ้เสียงมา บอกเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้มันคือเกียรติและศักดิ์ศรีและมันสูสีกันมากเลยนะครับดังนั้นลุ้นกันเด็กๆจับมือกันครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ แป๊บนึงนะ แล้วยี่สามคนแรกคุณจะไปจับมือเขาทำไม
อ๋อคนเล่นอ๋อโทษโทษโทษ โทษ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 
ยี่สามคนทีมสองน่ะจะไปจับมือกันทำไม ยังไม่ถึงตาเธอจ้ะ
อีกอีกนิดนึงครับโทษโทษโทษ
โอเคจ้ะ สามคนแรก ไทยฮาที่มาคิดส่งให้เพื่อนนะลูกนะ
ได้
ครับ
โอเคสามคนนี้เดี๋ยวช่วยกันละเดี๋ยวช่วยกันนับคะแนนกับพี่อ๋องนะลูกนะโอเคพร้อมนะครับ
ครับ อ๋อได้ครับผม
นี่
ไม่ใกล้อยู่นะ
อันนี้แหละ
เธอ ไกลไปเปล่า
เขาผมว่าเขาทำได้นะ
เขาทำได้ใช่ไหม
เขาทำได้ถ้าเกิดเขามาเขาเขาก็จะถึงผมแล้ว เราเล่นเราเล่นเรา
เธอตก
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งอ่าใกล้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 
เธอ เธอเคลียร์กันเองนะเธอเพื่อนกันนะเออ จินวูเอาออกมา
ยังไม่เริ่มเลยนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ โทษนะ ต้องขนาดนี้เลยเนาะ มันฟีลว่าการแข่งขันนะเนาะ มันเพื่อแม่แพ้ไม่ได้เนาะ เออพร้อมไหมครับและนี่คือสองนาทีสำหรับทีม หนึ่ง เริ่มครับ ไปจ้ะ เลย ห้ามมือหลุดเด็ดขาดไปไป อย่ามือหลุดอ๋อรอดรอดดีเก่งมาก ดีค่ะเลิศไป ดีดี เออ อ๋อเดี๋ยวฟังดี อ๋ออ๋ออ๋อ โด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 ถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อนคุณคุณเอามือมือช่วยได้เออ ไป
อันโค้งเลย
คุณเต้นด้วยจับที่เต้น ด้วย จินวุคเล่นเด็ก เออเออแล้ว หนึ่งนาทีผ่านไป
เอ้ยลง
ได้ได้ได้ไปไปเถอะสอง
โอ้ สอง
ไป ไปเลย
ได้เลยได้
เออสามไปแล้วต่อ
อ๋อ ได้เลยเนาะได้เลยได้เลยได้เลย
ต่อแล้วต่อเลยเออดี เออเลิกต่อไป
อ๋ออะไร
สิบเก้า แปด เจ็ด หก
สองหนึ่ง แล้วหมดก่อนหมดเวลาหมดครับ
No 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 no
เด็กๆพี่จะแกล้งมองไม่เห็นแล้วกันนะ อลันมาเคลียร์กับพี่ การที่หนูอยู่แถวหนูทำอย่างนี้คืออะไร คืออะไร
ก็กฎคือมือห้ามปล่อยเพื่อนใช่ปะแต่มือซ้ายผมว่างไง
เอาเป็นว่าพี่จะแกล้งไม่เห็นแล้วกันแต่เมื่อกี้มันหมดเวลาก่อนพี่ต้องเอาออกหนึ่งอันโอเคไหม
เอ๊
ได้ไหมทุกคน
ะ
แป๊บนึงนะ ขอให้ฉันได้เป็นกรรมการแบบ ลบๆสักทีนึงเถอะ ขอเอาออกเพราะเมื่อกี้เวลาเราหมดก่อนนะสตาร์โอเคไหม โอเค
อ่าแทบหัก
Khunpol ครับ
ครับครับ
มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนไหมครับในฐานะที่เราเล่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
เอ่อมันอยู่ที่ความเร็ว
อ่า
แต่ถ้าใจรักก็ทักมาได้อะไรอะ
ไปได้ไงตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวทักนะเดี๋ยวทักนะเพราะใจมันรักอยู่นะอ๋อเอามาจ้ะพร้อมนะจ๊ะ
เอ้ย เงี้ย
มาคริสโอเคนะ อย่าปล่อยมือเพื่อนเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณคุณแป๊บนึงนะ
มีคนฟ้องกรรมการฮะ
เนทเธอไม่ต้องมาฟ้องฉันหรอกเพราะตอนเมื่อกี้เธอก็เอาไปไว้นี่เหมือนกันค่ะ
จริง
โอเคค่ะ พร้อมนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวเราก็ไปแย่งตอนเล่น ตอนเล่นเขาชุลมุนกันเราก็ค่อยหยิบมือ พร้อมนะจ๊ะสองนาทีสำหรับทีม หนึ่ง ไปครับ เต้นไปด้วยเต้นไป ด้วยดีดีเลยไป ไทยสู้เขาไทยไทยไทยดีเลย
เตะดิเตะเตะเตะ
หนึ่ง โหยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
กับพื้นได้เลยทีเดียว
ลด ดีพี่แนนดีดีสอง เอากลับมา ผ่านไปหนึ่งนาที
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
อ๋ออะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋ออะไรนะพี่ โอ้โหเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เอาไปเอาไป
เริ่มสงสารกรรมการ
ไป
เริ่มสงสารกรรมการแล้ว
เออเออ เออดีพูดกันไปเลยดีมันจะได้เร็วเออเลิก ไป เด็กๆเออเอาเลย อุ้ยเกียร์แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวช่วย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 
พี่ช่วยเดี๋ยวช่วย พี่เราไปเลยไป หมดเวลา
บัตรรับการแข่งขัน BUS is twelve
ไม่ twelve ที่แปลว่าสิบสองคนอะ
twelve ที่เราบูมกันหายไปไหนหมด
แก
อะไรอ่ะ
แก
ครับผม
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ไม่คิด ว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ เด็กๆพี่อายุเยอะแล้วลูก นะแต่สนุกและทำได้ดีขอนับก่อนนะว่าพี่ทำไปได้เท่าไหร่นะเธอ
ได้ครับ ครับพี่
โอ้โห
อุ้ยยี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เธอนี่คือไม่ได้โกงนะเห็นไหมโกงไหม
โก
เธอ
หนึ่งเราโกงคุณนั่นแหละ
ทุกคนไม่ได้เข้าข้างเมื่อกี้ถ้าโกงออกเอาออกไปแล้วแต่อันนี้คือไม่โกง หนึ่ง สองสามสี่ห้าจ้ะ เอาล่ะ เด็กๆกลับที่จ้ะแยกมาหนึ่งเบอร์สองจ้ะ แยกมาหนึ่งเบอร์สอง
ตอนนี้
หนึ่งไปนู่นหนึ่งไปนู่น
หนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่นี่นะ
หนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่
อ่า
ทำไงครับชนะอีกแล้วอ่ะ
ทีอีกแล้วทีอีกแล้ว
รอบนี้ผมต้อง
แป๊บนึงนะ อลันมาเท้าแขนพี่อ๋องแล้วพูดว่า เหนื่อยกว่าเต้นเมื่อกี้กัน
ผมว่าทางคอมเมอร์ก็ไม่เหนื่อยเท่าเล่นเมื่อกี้
ขนาดหนูเหนื่อย แล้วพี่ที่วิ่งไปตามครัวอยู่ตรงนู้นนะลูก เอาล่ะแข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแม้จินวุคจะวิ่งเอากลวยไปนู่นก็ตามแต่ก็ไม่มีใครคัดค้านความเก่งกาจของทีมนี้ได้ทีมหนึ่งชนะไปห้าต่อสี่
แป๊บนึงนะ ผมแพ้อีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วผมก็แพ้
อาทิตย์นี้เธอก็แพ้จ้ะ
เอาแบบเอาแบบฮ่าๆหรือแบบสาระจริงจังไงแบบไหน
เอาทั้งสองอย่างขอฮาก่อน
แบบฮาเหรอ
เอาฮาเลยนี่เตรียมขำแล้วนะ
คุณคุณคุณเตรียมมาทั้งสองแบบหรือเปล่าครับ
ผมเตรียมแบบเดียวเลย เอาแบบสาระดีกว่าเพราะแบบแบบฮานี่เดี๋ยวนี้เริ่มแห้งแล้ว
เออ
แห้งบ่อยแล้วแบบแบบสาระคือว่าพี่รันเนี่ยเขาชอบมาบอกว่าแบบเฮ้ยไทย you แบบ you I เนี่ย I เหนื่อย I ช่วงนี้ I อย่างงู้นอย่างงี้งั้น
เออ
พี่รันว่าเออพี่รันแบบ ให้พักผ่อนเยอะ
ค่ะ
ครับผมว่าผ่อนเยอะเพราะแบบว่าเป็น leader ไงผมว่าเรียนด้วยขับรถอะไรเงี้ยก็อยากบอกเวลาขับรถก็แบบอยากให้ค่อยๆขับอย่าขับเร็วแล้วก็แบบนอนเยอะอะไรอย่างงี้ การเจอโตครับผม
สาระจริง
สาระสาระ
สาระจริง
เรามาจริงจัง
เพราะว่าเป็นเป็นหัวหน้าด้วยเป็น leader ด้วย
Yeah.
ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก็จะได้มีสติในการคุมแบบว่าเหล่าบรรดา member ของเรานะครับโอเคเน็กครับเน็ก
ครับ ครับผม
เอ่อ
เน็กห่วงใครมากที่สุดครับในวงของเราครับ
ผมเลือกผมเลือก เอ เอ แล้วกันครับผม คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผมแบบเป็นห่วงอยากให้น้องระวังตัวมากขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ช่วงนี้ เอ เอ ซุ่มซ่ามนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้น
อะไรครับ
ก็คือพอมาถึงที่นี่ เอ เข่าชนกับกระเป๋าเดินทางหนึ่งน้องบอกเจ็บมากแต่ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วนะลูกนะ
อีกอย่างอีกอย่างที่สองคือเอบอกว่าเอกัดลิ้นตัวเอง
นี่ไงบอกพี่พูดเร็ว บอกพี่พูดเร็วเองพูดเร็วหรือเปล่า
ใช่ แค่นี้เองเดี๋ยวเอาคืนน้อง
ทำไม
เอเอพูดเร็วเหรอครับทำไมกัดลิ้นตัวเองล่ะลูก
ก็พูดเร็วเหมือนกันครับจริง
แล้วกัดลิ้นตัวเองแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึก ดีมากครับ
เป็นแผลอะไรไหม
ไม่เป็นครับ
ยังไม่เป็นเนาะแต่ว่าเผลอกัดลิ้นตัวเองไป
ใช่ครับ
โอเคเอาเป็นห่วงพี่เอเอนั่นเองนะครับพี่เน็กซ์นะคะเอาล่ะต่อไปจินวุคครับถึงแล้ว
เออพี่เจ็บ
ถึงแล้วก็ยังชั่ว
ใช่ครับแต่ว่าก่อนจะไปเป็นห่วงเป็นห่วงใครเนี่ย
ครับ
ผมว่าเพื่อนหกคนที่เพิ่งพูดไปเนี่ย
จ้ะ
น่าจะต้องไปเตรียมตัวก่อน
อ่า
ไม่รู้ทำไมอาจจะมีโชว์พิเศษมั้งแบบ เหมือน unit อะใครที่รู้ก็อาจจะรู้แล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวทีเนี่ย เดี๋ยวน้องจิน
แต่พี่อ๋อง จะดูแลเองครับ
โอเคเอาหกคนเตรียมตัวเลยจ้า
อ่า ครับน้องจีนน้องจีน บ๊ายบาย
เอาล่ะพี่จินครับส่งเพื่อนไปพักผ่อนแล้วพี่จินต้องบอกแล้วล่ะว่าพี่จินเนี่ยห่วงใครเป็นพิเศษในวงของเราครับ
ผมเป็นห่วงคนที่ลงไปแล้วครับ ก็คือน้องโต่ย
ครับ
เพราะว่า เป็นห่วง hamstring น้องโต่ยครับ
ครับ
ล่าสุดนี่ hamstring โต่ยนี่แบบเต้นแล้วเต้นจนแบบว่า ทุกคนน่าจะเห็น
hamstring ฉีกขาดเหรอครับ
ใช่ครับ แบบว่าสสามโชว์แรกเนี่ยที่เราเต้นเนี่ยหนักมากแล้วก็ภูก็แบบตั้งใจซ้อมมาก
อู้
แล้วก็แบบว่า
ครับ
hamstring แบบเจ็บมาก เดินมาแบบบ่นว่าแบบโอ้ยเจ็บ hamstring ว่ะเพื่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเต้นไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวทำเสียงได้เหรอ
นะครับนี่เสียงเสียงโต่ยฮะ
ทำเสียงได้เหรอ
สวย
เสียงโตยอารานทำเสียงโตยให้ฟังหน่อย
อุ้ยจีนไม่ไหวแล้วแฮม ต้องแขวนสตั๊ดแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
ก็เลยเป็นห่วง hamstring เพื่อน
ใช่ครับจะได้ เอ่อแบบ hamstring จะได้แข็งแรงจะได้แบบเต้นได้แบบนานๆไปกับพวกเรา BUS is twelve ฮะ
ย่า ทีมวัสสุครับ
ครับผม
ทีมวัสสุห่วงใคร
Peemwasu ห่วง
ห้ามตอบว่าห่วงตัวเอง
Peemwasu ห่วงพี่จินแล้วกัน
อ่าจริงเพราะอะไรครับ
อ่าเพราะ ห่วงความรู้สึกพี่จินเพราะพี่จินเป็นคนที่เขาเรียกว่า sensitive อ่า
อ่า
อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่จินเนี่ยอะไรนิดๆหน่อยๆมาสะกิดทิ่มแทงหัวใจของน้องจินเนี่ยน้องจินก็จะเริ่มแบบ น้องจินก็จะแบบว่าร้องไห้ได้ตลอดเวลา
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนขี้ร้องเขาเป็นคนที่
ครับ
emotional
เป็น feel ว่า take care ความรู้สึกคน
ใช่เขาเคยนอยเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนจะกลับบ้านอะไรเงี้ย เพื่อนจะกลับบ้านแล้วเพื่อนมาเล่นกับคนอื่น แต่ว่าไม่เล่นกับเขา เพื่อนออกไปปุ๊บตัวเองฟิตเนสนะออกหุ่นแบบมาเวลเลยอะแต่ร้องไห้เพราะเพื่อนไม่เล่นด้วย
เออ เออ
ไม่ได้ร้องไห้เขาจะร้องไห้จริงตอนนั้นอะ
เออ
คุณคุณไทยนี่แหละครับเขาน้อยใจคุณไทยใช่แล้ว
ไม่เขาแค่แกล้งผมบ่อยครับ
เออ
เป็นห่วงพี่จิน
ก็เป็น feel หน้าคิตตี้ body มาเวลไง
ใช่ ดูหุ่นก็เลยครับตอนนี้จะเป็นป๊อปอายแล้ว ผมเป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยแต่ผมไม่เคยพูด
อ้าวแต่เข้าใจพี่จินนะบางทีเราก็รู้สึกแบบ sensitive ได้ไง
ใช่ใช่ครับ
ยิ่งเฉพาะกับเพื่อนรักกับอะไรอย่างงี้ยิ่งรักมากยิ่ง
ใช่ใช่
sensitive มากจริงไหมจ้าทุกคนจริง
จริงน่ารักจริง
เอาต่อไปจากพี่ Khunpol ครับ
ผมเหรอฮะ ผม วิเลือกเคเดีย
ไทยดียา
ผมเลือกน้อง เน็กซ์ แล้วกันครับ แต่น้อง เน็กซ์ นี่ผม ผมอยากบอกเขาว่าอย่าห่วงฮะ
ทำไมล่ะ
อย่าห่วงหล่อให้มากเดี๋ยวพี่หล่อตามไม่ทันครับ
มันหล่อเกินครับ
นี่เขาหล่อเดี๋ยวนี้เขาหล่อเดี๋ยวนี้เขาหล่อแล้วก็แบบ
เดี๋ยวพี่ตามไม่ทันครับ เออ
ชื่นชมความหล่อเขาครับ
อ่ะแต่หล่อจริงไหมทุกคนหล่อไหม หล่อ แล้ว Khunpol หล่อสู้ได้ไหม นะครับจังทีครับ
ครับผมพี่ขุนไปอย่างนี้ผมไปต่อไม่เป็นเลยครับตอนแรก
แต่มีคนเป็นห่วงจังทีนะเรื่องสุขภาพนะจังที
โอ้ยขอบคุณครับ
อืม
ผมเป็นห่วงเอ่อ พี่ชายสุดที่รักของผมครับพี่ฮาร์ทครับ
พี่ฮาร์ทครับเพราะอะไรครับ
เป็นห่วงปากพี่ฮาร์ทครับ
ทำไมปากพี่ฮาร์ทเขาทำไมครับ
ไม่
เป็นร้อนในเหมือนกับใครเขาหรือเปล่า
ช่วงนี้เขาร้องเพลงเยอะ ผมเห็นเขาพูดรัวเดี๋ยวก็มีพูด มีหลุดๆมาบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ช่วงนี้นอนน้อยพี่ฮาร์ทแบบเดินมาก็จะพูดพูดเร็วๆก่อนก็จะพูดเร็วๆแล้วก็มีหลุดหลุดปิ้นปิ้นเหินเหินๆบ้างครับบางทีแล้วเสร็จปุ๊บก็จะค่อยๆเดินไปนอนแล้วก็เดินมา ก็เลยเป็นห่วงปากครับใช่
อ่าเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงโอเค
เก่งมากครับจังครับ
ครับผมพี่อลันครับ
ขอบคุณครับพี่
เอ่อ
พี่ใหญ่เป็นห่วงใครครับ
พี่ใหญ่เป็นห่วงน้องเล็กครับผมนุ่น
เป็นห่วงอะไรฮะ
เอ่อทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าพีมชอบเล่นบาส
เออรู้รู้เราเห็นรูปบ่อย
ใช่ไหมฮะ
รู้ครับ
ผม ผมเลยอยากเป็นห่วงให้พีมชุดบาสครับ
แต่พี่อลันผมไม่ชูดแต่พี่อลันผมไม่ชูดผม โยโย่ ดังใส่พี่อลัน
พี่พระจุงจ๋าอันนั้นเรียกชุดบาร์หรือระบายอารมณ์
อันนี้เขาเรียกดังครับผม
เรียกดัง
ดังใส่พี่อลัน
ดังใส่เลย
ใช่
แบบไม่ไม่เป็นห่วงผมเลยเหรอ
ไม่ก็ก็เป็นห่วงไงคุณเป็นห่วงผมก็ต้องดังสิเพราะเดี๋ยวนี้ผมไม่ชูดแล้วสูงร้อยเก้าสิบแล้วเนาะ
อ่า มันเป็น feel รุ่นพี่ที่โรงเรียนเท่ๆเล่นบาสนี่นะครับมาคิสครับ
ครับผม
ร้อนในหายยัง
ยังไม่ยังไม่ดีครับ
จริงเหรอยังเป็นอยู่กินน้ำเยอะๆนะครับโอเคเป็นห่วงใครครับ
มาคริสเป็นห่วง เป็นห่วง Khunpol ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอะ Khunpol มีอะไรต้องห่วงครับ
ทำไมครับ
คือ Khunpol เนี่ยเป็นคนที่ ทำอะไรแบบ เอาสุดอะ แบบเขาเป็นคนเต็มที่เต็มที่ตลอดไง
อ๋อ อ๋อเต็มที่เต็มที่ครับครับ
แบบ แบบควงเอวอะไรเงี้ย เอาสุดคือคือเขาแบบเป็นคนแบบ แบบจริงจังกับการทำงานมากๆแล้วก็แบบเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปไปปารีสมาไปหล่อที่ปารีสมา
ครับ อ่า
ก็เฮียจะบอกว่าพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้
ครับ
Khunpol แบบ อาจจะพักผ่อนไม่ค่อยพอปิดเทอมด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ ครับผม
แล้วก็เหมือนแบบ
คุณ คุณด้วยคุณด้วย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนช่วงช่วงซ้อมร้องเพลงอาจจะกังวลนิดหน่อยเพราะว่าแบบพอนอนน้อยแล้วก็สุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงมาก
อ่า
ก็เลย อยากให้ดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ
ได้ครับก็
เพราะว่าผมรู้ว่าคุณทำได้ครับ
มานอนด้วยกันนะมาคุมผมนอนหน่อยครับ
อ๋อ
เอาสุดจริงๆครับผมคนนี้
ไม่เอา
มันลดอยู่นะมันเป็น
ไปได้หมด
feel ห่วงใยกันแบบนี้นะครับอ่ะและนี่คือความห่วงใยจากน้องๆ BUS แสดงขอเสียงเลยจ้า พี่น้องวงเดียวกันเขาห่วงใยกันมากแบบนี้แล้วครับเห็นแล้วว่า BUS เนี่ยห่วงกันมากขนาดไหนแต่ตอนนี้โชว์ต่อไปก็บอกเลยว่า